ดูดวงชาวราศีธนู งูไม่ยอมให้รวย ดวงคุณดุต้องรีบรวย จะช้าไม่ได้ จะช้าอยู่ใยในเมื่อโชคชะตาของท่านแรงเป็นเศรษฐีเงินล้าน แต่ว่าสิ่งต่างๆเขาไม่ยอมให้รวย งูนั้นเปรียบเหมือนศัตรู คนคิดอาฆาตล้างแค้นพยาบาท จะเหยียบย่ำให้ท่านจมดินไม่มีข้าวจะกิน เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน ดิ้นทุรนทุรายกระสับกระส่ายกระวนกระวายแทบจะทนไม่ไหว ดอกไม้ขึ้นบาน แต่ก็ไม่ให้ท่านรวย จะทำไมล่ะ อำนาจบารมีวาสนาโดนกลั่นแกล้งเหยียดย่ำ แต่ดวงท่านก็ใหญ่พอตัว ไม่ใช่เรื่องไม่ดี ต้องสู้สูสีดูดีกันไปตลอด ท่านจะสู้ไหวหรือไม่ ถ้าท่านสู้ไหวก็จัดหนักจัดเต็ม สอนธนูยิงใส่ธนูได้เลยนะครับผม ผมบอกได้เลยว่าอำนาจบารมีวาสนาของท่านจะบังเกิด ท้องฟ้าจะเป็นสีคราม สีน้ำเงินเข้ม ต้นไม้จะเป็นสีดำ ดวงตาของงูเป็นสีแดงด้วยแรงอาฆาต เขี้ยวของมันจะขึ้นเต็มปาก ฟันของมันฟันหน้าจะเป็นเขี้ยวดังแดกคูล่า จะมากัดขย่ำท่าน ท่านจะสู้หรือไม่นะครับ สิ่งเหล่านี้มันโหดเหี้ยมอำมหิตไม่มีคำว่าปาณี ศัตรูของท่านไม่ปาณีท่าน แล้วท่านจะปาณีเขาหรือครับผม ดวงชะตาของท่านเด็ดขาดเป็นเศรษฐีเงินล้าน จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตรับทรัพย์ จะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา เทพเทวดาฟ้าดินปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงแบบนี้เขาเรียกว่ารวยรวยรวย ด้วยบุญกุศลวาสนา อำนาจบารมีวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงเป็นเศรษฐีเงินล้าน เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด โชคชะตางูมันมันอาฆาตนะครับ สิ่งเหล่านี้มันอาฆาตแค้นพยาบาทท่านไปทำอะไรให้มันหรือเปล่า บอกได้เลยว่าถ้าท่านไปทำอะไรไว้นะครับ ตัวใครตัวมันครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ตามติดตามไม่เลิกนะครับผมจะเหยียบย่ำให้ท่านจมดินนะครับผม แต่ว่าทำได้หรือเปล่าไม่ทราบ เพราะว่าดวงชะตาของท่านก็ไม่ใช่ธรรมดา ดวงชะตาเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว กระวนกระวายกระสับกระส่ายนะครับผมทำให้ท่านรู้สึกตกต่ำย่ำแย่ จะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีก็ไม่ง่าย ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาที่ท่านจะต้องสู้กับผู้คนเยอะแยะมากมาย ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาทันทีทันใด เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะถึงเวลารับทรัพย์โดยโชค ท่านจะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตา เตรียมตัวเป็นเศรษฐีเงินล้านครับผมอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงชะตาแบบนี้ไม่ธรรมดาดวงเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ จะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาทำให้ท่านรู้สึกฮึกเหิมในอำนาจ ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาจะเจอสิ่งที่ใช่ นะครับผมสิ่งที่ชอบลงมาในโชคชะตาของท่าน นะครับผมโชคชะตาแปรเปลี่ยนแปรผันบ่งบอกได้เลยว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะดิ้นทุรนทุรายแทบจะทนไม่ไหว นะครับผมสิ่งที่เขาได้เจอนะครับสิ่งที่เขาได้เห็นนะครับสิ่งเขาได้เป็นนะครับผมท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนามันเข้ามาแล้วถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ นะครับจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเตรียมตัวรับทรัพย์ นะครับผมจะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตานะครับผมท่านจะทำอะไรก็ราบรื่นแช่มชื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับผมรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไป โชคชะตาบุญกุศลวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตาจะทำให้ท่านรุ่งโรจน์รับทรัพย์โดยโชค จะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลที่ทำให้ท่านรู้สึกว่าสิ่งต่างๆนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญ ข้าพเจ้าควรที่จะต้องจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีข้าพเจ้าที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขพัฒนาอย่างก้าวกระโดดข้าพเจ้าจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อครอบครัวของข้าพเจ้า ดวงชะตาของท่านโดดเด่นด้วยอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้ว นะผมดวงชะตานะครับได้ค้นพบได้เจอกับปัญหาต่างๆสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาในโชคชะตาของท่านเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญเป็นอย่างมาก เพราะว่ามันเป็นอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องราวเรื่องราวต่างๆที่เร้นลับที่มองไม่เห็นนะผมท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา สิ่งต่างๆตกตำแหน่งการกล้าได้กล้าเสียเปลี่ยนแปลงพัฒนาท้องฟ้าเป็นสีวิปลาสนะผมสีแปลกประหลาด นะผมจะให้ทำยังไงล่ะในเมื่อปัญหาต่างๆมันเกิดขึ้นในโชคชะตาแล้ว นะผมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านควรที่จะต้อง นะผมหลบหลีกซ่อนเร้นอย่าไปสนใจกับทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้ท่านตกต่ำเบี้ยดินทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่รู้สึกหลงไหลในมนต์เสน่ห์ของตัวเอง นะครับรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างแล้วข้าพเจ้าควรที่จะต้องทำอย่างไรนะผมก็ต้องปล่อยไปตามดวงชะตาของท่าน นะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเข้ามาแล้วหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จสังเกตโชคลาภเงินทองของท่านให้ดีเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาจะเจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่จะต้องปรับปรุงซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในอำนาจบารมีวาสนาสิ่งต่างๆที่เข้ามาจัดหนักจัดเต็มมงบอกได้เลยว่าท่านจะได้ค้นพบ ได้พบได้เจอกับโชคลาภครั้งยิ่งใหญ่ นะครับโชคลาภครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้จะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ นะครับนำพาซึ่งโชคลาภนำพาซึ่งการพลิกผันเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างทันทีทันใด นะผมจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเมื่อถึงเวลาคราวบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ครับท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตพลิกผัน พลิกจากร้ายกลายเป็นดีนะครับผมทำให้ท่านรู้สึกฮึกเหิมในอำนาจบารมีวาสนา สิ่งต่างๆที่เข้ามาจัดหนักจัดเต็มแล้วมันถึงเวลาคราวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ นะผมแล้วเราควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขตรงไหน นะผมเราก็ต้องสังเกตในโชคชะตาว่าท่านเป็นอะไรมาก่อนนะผมไม่ว่าจะเป็นในอดีตชาติสังเกตนะเรื่องอะไรเรื่องการเป็นอยู่ของท่านนะนับสันดานสันดอนมันติดตามมาอยู่แล้วท่านรู้เมื่อไหร่ว่าตัวเองเป็นคนยังไงเป็นคนขี้กลัวเป็นคนกระวนกระวายท่านก็ต้องปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาและดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคเมื่อถึงเวลาคราวบุญกุศลวาสนานะครับผมใครก็ฉุดท่านไม่อยู่จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานเงินเงิน รวยรวยรวยต่อแต่นี้ไปด้วยบุญกุศลวาสนาในครั้งนี้นี่แหละจะนำพาซึ่งความประสมเร็จนะผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดเตรียมตัวเป็นเศรษฐีเงินล้าน นะผมอำนาจบารมีเศรษฐีเงินล้าน นะผมจะทำอะไรก็ฉุดไม่อยู่แล้วดวงชะตาแบบนี้จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด นะผมโชคลาภสังเกตในดวงชะตาของท่านได้ดีจะมีสัญญาณสัญลักษณ์สัญลักษณ์บอกกล่าวถึงเรื่องราวต่างๆที่นำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ที่เข้ามาปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาขึ้นมาทันทีทันใดจะมีโอกาสบารมีวาสนาบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน รับสิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันครับผม ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ